สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็มีข่าวสารนะครับน่าเหลือเชื่อมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับหนุ่มใหญ่นะครับเฮลั่นดังห้องทำงานเลยถูกสิบใบรับหกสิบล้านเนาะๆเลขนะครับที่ออกเมื่อวานนี้ทุกท่านก็เห็นกันไปแล้วนะครับก็คือหมายเลข เก้า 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 เจ็ด นะครับก็คือตองเก้า ห้าตัวเลยนะครับแล้วก็มีเจ็ดนะครับ ครับก็เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อเลยนะครับเลขออกตองเก้านะครับแล้วก็มีเจ็ดนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ยังมีผู้นะครับโชคดีนะครับโชคปังกันนะครับเป็นหนุ่มใหญ่นะครับถูกทั้งหมดสิบใบนะครับรับหกสิบล้านเนาะๆนะครับ ครับยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหวังว่าคิวต่อไปคงจะเป็นของแอดนะครับก็ตามมาหลายงวดแล้วนะครับขอให้แอดถูกทีเถอะครับความหวังของแอดเหมือนกันนะครับครับสำหรับนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เลขที่ออกนะครับก็คือหมายเลขเก้า เก้า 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 เจ็ด นะครับส่วนรางวัลนะครับเลขหน้าออกสามตัวนะครับก็มีเจ็ด สอง ห้าและหก สาม หกและนะครับรางวัลเลขท้ายนะครับออกอ่ารางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับมีเก้า ห้า เจ็ดและสาม สี่ สองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับรางวัลที่หนึ่งก็กระจายไปหลายๆจังหวัดด้วยกันนะครับแต่ยังไงก็ โอ้โหนะครับเลขออกอย่างนี้นะครับแต่ก็ยังมีคนที่ดวงปังดวงเฮงนะครับได้รับไปนะครับกดติดตามนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ